สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Chevrolet Optra นะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันเจ็ด นะครับ ราคาเพียง หกหมื่นสองพัน บาทครับผม เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ไมล์อยู่แค่แสนเจ็ดหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ภาษี หกห้า ครับผม เป็นตัว หนึ่งจุดหก ที แอล นะครับ ตัว top มี ABS airbag ครบๆเลยนะครับ ภายในก็ยังสวยนะครับ กุญแจรีโมทใช้ได้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานครับผม ช่วงล่างแน่นๆนะครับ สีก็มีริ้วรอยบ้างตามอายุรถนะครับ แต่ก็เป็นสีเดิมๆบางๆเลยนะครับ โดยรวมแล้วยังสวยอยู่ครับผม รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับผม หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ ใช้ได้ครบทุกบานนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทุกบานนะครับ ตัวรถแล้วยังสวยๆนะครับผม ยังไม่โทรมไม่มีแตกหักนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับผม สติกเกอร์รอยอากรอยเชื่อมโรงงานยังอยู่ครับ กุญแจรีโมทใช้ได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถใส่ตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ บางท่านที่ยังไม่ทราบว่าเบอร์โทรอยู่ตรงไหนก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ